สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุ่มหมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็สัปดาห์นี้ค่ะจะนำหนังสือประเภท fiction มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะต้องบอกว่าเป็นการเล่าแบบไม่ได้ spoil มากเผื่อทุกท่านอยากจะติดตามก็ไปสามารถไปซื้อได้นะคะ หรือว่าไปยืมจากห้องสมุดได้นะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าร้านขายเวลานะคะจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ปิโกโลนะคะต้องเรียกได้ว่าช่วงนี้เราแบบแอบพูดถึงปิโกโลค่อนข้างบ่อยนะคะ หน้าปกของร้านขายเวลาเขียนว่าร้านที่จะทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาอย่างแท้จริงนะคะ เขียนโดยคิมชอนยองนะคะ แล้วก็แปลโดยคุณสุมาลีศูนย์จันทร์นะคะ หลังปกเขียนว่าขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ร้านขายเวลา สถานที่ที่รับฟังคำขอพิเศษจากคุณ เรื่องราวของออนโจเจ้าของร้านขายเวลาในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ร้านที่เปิดขึ้นเพื่อช่วยสานฝันของพ่อที่จากโลกนี้ไปแล้ว ร้านขายเวลานี้มีเงื่อนไข สี่ ข้อสำคัญคือ หนึ่ง ปฏิเสธสิ่งที่เกินความสามารถของตนเอง สอง ไม่ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ สาม เลือกเรื่องที่ช่วยปลอบประโลมลูกค้าได้แม้แต่น้อยก็ยังดี และ สี่ เหนือสิ่งอื่นใดคือเลือกงานที่ทำให้เวลากลายเป็นเงินได้จริง เมื่อเวลาไหลไปตามธรรมชาติและไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไข ร้านขายเวลาจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของเวลาและทุกอย่างที่ทำลงไปอย่างแท้จริงนะคะ หนังสือเล่มนี้อยู่ในหมวดวรรณกรรมแปลนะคะของเกาหลี ราคาเต็มเต็มเลยนะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ความหนาของหนังสือเนี่ยกลมๆอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ หน้านะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยถ้าเกิดใครคาดหวังคือตอนแรกบอกเลยว่าเราแอบคิดไปเองว่าร้านขายเวลาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องแนวแฟนตาซี เพราะว่าก็นึกออกไหมร้านขายเวลามันต้องมีความมหัศจรรย์ใดๆแน่เลยนะคะ แต่สุดท้ายหาไม่ได้ทุกคน มันคือธุรกิจของเด็กมัธยมสาวคนหนึ่งที่คิดว่าอยากจะเปิดร้านเนี้ย เพราะว่าเมื่อเธอเออแต่เป็นเหมือนกับอายุน้อยไม่เชิงอายุน้อยร้อยล้านนะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการเปิดธุรกิจอันชาญฉลาดนะคือเมื่อเทียบกับว่าเด็กมัธยมปลายเนี่ยควรจะไปทำมาหากินอะไรของเกาหลีใช่ไหมคะคือในเรื่องเนี่ยออนโจคือตัวเอกเนาะเป็นเด็กผู้หญิง เธอเองก็พูดเหมือนกันนะเปรยๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคือเด็กม.ปลายเนี่ยของเกาหลีก็มุ่งหน้าเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะแล้วเธอเองก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำงานพิเศษหรอกเพราะว่าวงเล็บเราอาจจะควรจะเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยไหมนะแต่ว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเธอฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเธออยากจะทำอะไรสักอย่างนะแล้วก็ปรากฏว่าเธอได้ไปทำงานพิเศษนะแล้วก็ไปทะเลาะกับเหมือนกับเจ้าของร้านนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เจ้าของร้านเนี่ยถึงเอาเปรียบลูกค้าโฆษณาเกินจริงนะคะคือด้วยความที่เห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ติดลบอะตัวเองก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านขายเวลาซึ่งจริงๆตอนแรกอะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซ็ปต์หรอกว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะขายเวลานะคือมันก็มีสี่เงื่อนไขอย่างที่ได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังไปเนาะเพียงแต่ว่าเรื่องมันไม่ได้มีอะไรแบบหวือแบบเฮ้ยแฟนตาซี ปรากฏว่าลูกค้าของเธอเนี่ยค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมัธยมในโรงเรียนของเธอเรียกว่าส่วนใหญ่ก็คือ เราก็ไม่แน่ใจว่าเปิดอีท่าไหนเหมือนกันทำให้คือจริงๆอะเธอเองตั้งใจที่จะไม่เปิดเผยตัวตนนะ ก็คือมีชื่อว่าโครนอสใช้เป็นชื่อปลอมด้วยนะแต่ปรากฏว่าในเรื่องนะคะสปอยนิดนึงว่ามันมีคนจับโป๊ะแตกเธอได้แต่ไม่ทั้งหมดนะคะคือมีคน คนนึงหรืออะไรแบบเนี้ยแอบบอกไว้ก่อนจับได้ว่าตกลงแล้วโครนอสเนี่ยคือใครนะคะแต่ว่าคนที่มาจ้างวานเธอเนี่ยดันก็เป็นเด็กๆด้วยกันเนี่ยค่ะแต่ว่ากระบวนการจ้างวานเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงปัญหาหลายประการเหมือนกันนะของสังคมเกาหลีนะคะประการหนึ่งก็คือพูดถึงเรื่องของจะบอกว่าเป็นสังคมเกาหลีก็เอาเป็นว่าสังคมทั่วไปของวัยรุ่นละกันพูดถึงเรื่องความไม่มั่นใจของตัวเองนะพูดถึงเรื่องของจิตใจที่มันปรวนแปรเพราะเรื่องราวของความรักอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องนึงซึ่งโอเคอันนี้จะเข้าเรื่องของสังคมเกาหลีละนะคะเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและอาจจะไทยด้วยนะก็พูดถึงเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดการที่รู้สึกว่าเฮ้ยวัยรุ่นนะมันจะมีจุดหนึ่งไหมเราไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าใครเป็นนะ อาจจะมีจุดหนึ่งที่แบบเราคิดถึงตัวเองว่าเราเป็นคนที่แบบช่างไม่มีคุณค่าเอาซะเลยนะมันอาจจะดีไปกว่านี้มันอาจจะดีกับพ่อแม่มันอาจจะดีกับคนอื่นหากเราจะตายตายไปซะเราคงไม่มีคุณค่าแก่ใครหรอกนะคะซึ่งจริงแบบเราไม่รู้นะแต่ว่าเชื่อว่าคนกลุ่มหนึ่งหรือส่วนหนึ่งในชีวิตนะอาจจะเคยคิดเช่นนี้คือหนังสือเล่มนี้มันก็จะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมระดับมัธยมในเกาหลีใต้นะคะเรื่องราวมันน่าสนใจมากตรงที่ว่าโครนอสเนี่ยนะคะหรือว่าออนโจตัวตัวปลอมใช้ชื่อปลอมเนี่ยได้รับการจ้างวานนะคะ ก็คือมันเกิดคดีความมันหนึ่งขึ้นมาว่าในโรงเรียนของเธอเนี่ยมีของหายไปนะของหายไปชิ้นนึงเป็นของที่มีค่านะเป็นพวกแกดเจิตอะไรพวกเนี้ยแล้ว เขาก็เหมือนกับจับขโมยกันไม่ได้คือพยายามจะจับหาว่าใครเนี่ยเป็นคนเอาไปแต่ปรากฏว่าเรื่องมันก็ค่อนข้างจะพลิกล็อกว่าคนที่มาจ้างออนโจเนี่ยเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์และรู้ว่าใครคือขโมยเราชอบมากว่าทั้งเรื่องเนี้ยนะคะถึงแม้ออนโจจะถูกเปิดเผยว่าตัวเองอ่ะคือโครนอสคือเจ้าของร้านขายเวลาเนี่ยแต่ว่าเขาก็แทบจะเรียกได้ว่าพยายามจะปกปิดลูกค้าอีกหลายคนคือจนจบเรื่องมาเนี่ยก็ยังไม่บอกว่าเอ๊ะลูกค้าคนนี้เป็นใครนะหรือว่าคนที่มีปัญหาชีวิตมากๆคนนี้คือใครเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยคนที่มาจ้างคือเนี่ยเออเราเห็นว่าคนนี้ขโมยของนะคะแต่เราไม่อยากให้เขามีปัญหาเลยให้โครนอสเนี่ยเอาเรียกออนโจแล้วกันนะให้ออนโจเนี่ยเอาของอันเนี้ยไปคืนเจ้าของคือหมายความว่าเหตุเกิดแล้วมีการรับรู้เลยว่าของถูกขโมยไปแต่จะถูกคนหนึ่งถูกว่าจ้างให้เอาของที่ถูกขโมยอ่ะไปคืนเจ้าของซึ่งมันก็เป็นปฏิบัติการที่จะบอกว่าเฮ้ยตื่นเต้นมากนะคะนี่ก็คือเป็นการจ้างวานครั้งแรกสุดเลยแล้วเธอก็บอกว่าเอ้ยนึกในใจเหมือนกันนะว่าทำไมฉันถูกจ้างอะไรเช่นนี้นะแต่ว่าก็คิดว่าคนที่จ้างอ่ะคงมีเหตุผลเธอก็เลยรับงานนะคะ งานทั่วไปที่เธอรับเนี่ยเราก็คิดไปคิดมาว่าเฮ้ยจริงๆหลายงานเนี่ยแบบมันค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะคะคือทั้งเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าเธอรับงานอะไรเป็นจำนวนมากหรอกคือทั้งเรื่องเนี่ยมันก็จะวนเวียนนิดนึงเหมือนกันว่าแบบอ่ะพูดถึงเรื่องของธุรกรรมของเธอธุรกิจของเธอและถัดไปก็คือพูดถึงเรื่องของครอบครัวพูดถึงเรื่องของความแตกแยกของครอบครัวความแหลกสลายบางอย่างซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของใครอีกหลายคนยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวของคุณปู่อะไรเงี้ยที่มีปัญหากับลูกชายตัวเองคุณปู่ที่แบบโทษว่ากล่าวลูกชายว่าเฮ้ยเห็นแก่ตัวจังเลยแบบไม่มาดูดำดูดีแม่ของตัวเองนะคือเราก็ไม่รู้ว่าเอาตรงนะเนื่องจากไม่ได้เข้าใจสังคมเกาหลีขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาเขียนให้ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติว่าเออหนึ่งทุกบ้านก็มีปัญหาแหละมันก็จะมีบางบ้านที่พ่อแม่หย่าร้างกันแล้วก็แม่ก็ไปแต่งงานใหม่มันก็มีบางบ้านที่อ่านี่เข้าใจได้คือเอ่อคุณพ่อเสียชีวิตนะคะในขณะเดียวกันก็บางบ้านคือมันเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็นบ้านที่ดีนะคือทุกคนมีเงินมีทองแต่ไม่รักกันอะหนักกว่านั้นก็คือเกลียดกันแล้วก็แบบไม่อยากที่จะคุยกันต่อไปแต่ว่ามันก็เกิดจากความเข้าใจผิดนะคะแล้วกลายว่าก็มีคนมาจ้างออนโจอีกว่าโอเคเนื่องด้วยความสัมพันธ์ที่มันแหลกสลายของครอบครัวเนี่ยเลยอยากให้ออนโจเนี่ยไปช่วยเหมือนกับสานสัมพันธ์ให้กับคุณปู่หน่อยได้ไหมแต่ผมไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงแต่ผมก็รู้สึกว่าอ่ะสักหน่อยละกันไปสานสัมพันธ์นะคือบางงานเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเปิดร้านขายเวลาอย่างนี้มั่งจังเลยอะบางงานมันดูเหมือนจะง่ายมากนะก็คือว่าถูกจ้างให้ไปทานข้าวกับคุณปู่อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าตอนทานข้าวอ่ะต้องทานให้รู้สึกว่าแบบอร่อยมากๆนะคือออนโจก็งงว่าแบบเอ๊ะยังไงแต่ว่าในที่สุดเธอก็ไปทำนะคะ ก็จะมีอีกงานหนึ่งซึ่งแบบอันนี้อาจจะเป็นงานที่สะเทือนใจและบางงานที่เธอรับเนี่ยคือสุดท้ายออนโจได้เรียนรู้หนึ่งอย่างว่าโอเค ในที่สุดแล้วเธออาจจะทำงานเนี่ยในระยะแรกเพราะคิดว่าเออมันเป็นการทดแทนที่เธอไปทำงานพิเศษแล้วแบบโอ้เธอเกลียดเจ้าของมากเพราะเจ้าของเห็นแก่ตัวนะคะมันก็อาจจะถูกเป็นแบบแรง drive ด้วยเงินแล้วก็อยากที่จะแบบเหมือนหาอะไรทำยามว่างโดยเป็นการถือว่าการใช้เวลาในการหลีกเลี่ยงการไปเรียนพิเศษแบบสังคมเกาหลีใต้นะคะแต่ไปมาสิ่งที่ทำให้เธอค้นพบก็คือว่าเออเธอเห็นคุณค่าในงานของเธอนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเธอก็รับงานประเภทที่ว่าเออรับมาแล้วทำไปทำมาคำนวณไปคำนวณมาเธอบอกว่าเอ้ยงานนี้เธอไม่ได้กำไรเลยหรือทำไปมันต้องเรียกว่าขาดทุนนะเพราะว่า เธอใช้เวลาของตัวเองอะให้เป็นประโยชน์แต่ว่าเธอไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะเหมือนนั่งรถนั่งอะไรค่ารถไปกลับก็ขาดทุนละแต่ในที่สุดแล้วพอเธอไปเจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งมันทำให้รู้ว่าเฮ้ยตายละสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันโคตรสำคัญเลยมันมีคุณค่ามากเลยถึงแม้ว่าคนที่เป็นคนจ้างเธอเนี่ยจะไม่เปิดเผยตัวตนนะหรือว่าไปไหนตอนไหนละแต่ว่าเธอก็รู้สึกว่าโอเคต่อให้ขาดทุนฉันก็จะมีหน้าที่ทำให้เต็มที่นะคะหนังสือทั้งเล่มเนี่ยจริงๆอ่านแป๊บเดียวจบ หนังสือไม่หนาเออแต่บอกทุกท่านก่อนว่าไอ้เจ้าสองร้อยห้าสิบกว่าหน้าเนี่ยค่ะมันจะมีเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆหน้าท้ายๆเนี่ยความรู้สึกที่ได้รับรางวัลวรรณกรรมเยาวชนเสื้อที่พอดีกับตัวฉันนะคะมันจะเป็นสิ่งที่แบบอันนี้พูดตรงๆนะเราก็เลยไม่ได้อ่านในช่วงหลังเลยที่พูดถึงเรื่องของความรู้สึกอะไรเพราะรู้สึกว่าเอาไม่เกี่ยวคือหนังสือจบนะเราก็วางลงแล้วก็จบนะคือเอาตรงแบบสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือรู้สึกว่าอ่าหนึ่งมันผิดคาดเพราะคิดว่าเป็นเรื่องแฟนตาซีนี่บอกทุกท่านไว้ก่อนมันเป็นเรื่องทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เห็นคือเห็นสังคมเกาหลีใต้นะสังคมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเห็นถึงความเครียดคือมันอ่านนะแง่หนึ่งแอบรู้สึกเหมือนกันว่าเออคือมันไม่ได้แบบขนาดนั้นเนาะคือเราเป็นคนไทยที่แบบพอเรียนในมัธยมโรงเรียนมัธยมไทยเนี่ย เราก็เห็นมันมีความเครียดแต่ว่าปัญหาการฆ่าตัวตายในเด็กมัธยมอะส่วนตัวคือรู้นะว่าประเทศไทยมีอัตราการฆ่าตัวตายเยอะทุกท่านแต่ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกถึงหนังสือเล่มนี้มากอะเพราะว่าเราแอบคิดนิดนึงว่าคนที่แบบอัตราการฆ่าตัวตายสูงอะจะเลยจากวัยมัธยมไปแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าตอนที่เรียนอยู่น่ะมันมีรุ่นพี่แบบหรืออะไรที่แบบมีลักษณะ การอยากจะไปฆ่าตัวตายหรือว่าข่มขู่อะไรเงี้ยมีไหมนะคะมีแต่ว่าณจุดที่เราอยู่อ่ะมันโหมันห่างจากยุคสมัยพศนี้มากเลยเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ถูกนำให้มันเป็นประเด็นขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราอาจจะเข้าใจในมุมนี้มากขึ้นแต่ว่าหนังสืออ่ะมันไม่ได้เจาะลึกไปคือมันไม่ได้เป็นหนังสือจิตวิทยาค่ะมันเป็นวรรณกรรม ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือเออไอเดียการทำธุรกิจของวงเล็บเด็กสมัยนี้แล้วก็เนี่ยเป็นการทำธุรกิจผ่านรูปแบบออนไลน์หรือที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ซึ่งพอใช้คำว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะเราก็แอบนิดนึงว่าเฮ้ยตายแล้วมันย้อนให้เรานึกถึงแบบอายุยี่สิบกว่าปีแล้วนะพันทิป ดอท คอม อะไรเงี้ยแล้วก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมันทำช่องทางไหนนะในคำว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพราะว่าคือหนังสือมันไม่ได้เจาะไปละเอียดนะคะแต่มันจะพูดถึงเรื่องราวของลูกค้าแล้วก็ความเชื่อมโยงของลูกค้ามีมุมนึงที่เราแอบสงสัยในความรู้สึกถึงความรักของออนโจเหมือนกันเพราะออนโจจะพูดถึงมุมความรักซึ่งเฮ้ยหนังสือเล่มนี้มันออกแนวแบบคือเราเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสังคมเกาหลีใต้เข้าใจเองนะคะ ว่าถ้า เทียบกับอีกหลายประเทศอาจจะยังไม่ได้เปิดมากถึงเรื่องราวของสังคม แอล จี บี ที คิว คือมีเปิดแหละแต่เรามีความรู้สึกว่ามันด้วยความเป็นเอเชียจะมีอะไรบางอย่างที่ กดเอาไว้นิดนึงนะคะแล้วก็หนังสือเล่มนี้พยายามจะพูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของอนโจที่เราไม่แน่ใจด้วยความที่อ่านหรือหรือไม่รู้จากการแปลนะ ไม่แน่ใจว่ามันมีประเด็นนี้ไหมแล้วมันไปถึงอย่างไรหรือทำไมคนเขียนเนี่ยหรือคนแปลเอาเอาว่าทั้งสองประเภทแล้วกันถึงตัดสินใจไม่ได้ไปให้สุดในประเด็นนี้เพราะมันมันมีการพูดถึงความสัมพันธ์ที่แบบออกแนวคลุมเครือแล้วมันทำให้เราตั้งคำถามว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าหรือมันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่า คือพยายามจะหาคำตอบอะแต่ว่าอันนี้เหมือนถ้าเป็นหนังนะดีอย่างนึงคือแบบพยายามให้เราคิดต่อว่าเอ๊ะใช่ไหมแล้วแบบ to be continue จะเป็นอย่างไรอะอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับคะแนนหนังสือเล่มนี้ เรารู้สึกว่าอ่านได้สนุกเลยนะสนุกแต่ว่า สำหรับคนที่ แบบโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว <laughs> นะคะขออนุญาตนิดนึงคือต้องบอกก่อนมันก็ไม่ใช่เป็นทริคแบบ ที ดับเบิลยู แบบ trigger warning อะไรแต่ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นเรื่องราวของเด็กมัธยมปลายแต่ว่าเราเองอะจบม.ปลายมานานแล้วนะคะเราอ่านแล้วเราก็สามารถอ่านได้อะก็ถือว่าโอเคเลยหนังสือเล่มนี้นะคะยังไงก็ฝากฝังฝากฝังนะคะร้านขายเวลาร้านที่จะทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาอย่างแท้จริงด้วยนะคะรับรองหนังสือเล่มนี้อ่านถึงแม้จะมีพูดเรื่องครอบครัวแต่ว่าไม่ร้องไห้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ฟังกันจนจบรายการเราไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ